ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพร้อมทวงคืนยึดคืนปราสาทตาควายครับทำเอาฮุนเซนนั้นคลั่งถอนอาวุธแต่ยังไม่ยอมถอนกำลังยังตึงกำลังอย่างต่อเนื่องและก็ยังมีรายงานล่าสุดออกมาครับเขมรกระอักกับความจริงเป็นปุ๋ยเกลื่อนป่ากว่า 6,000 คน ซึ่งรายงานนี้เป็นรายงานจากทางฝั่งของเขมรเองครับเปิดเผยออกมาล่าสุดนั้นเพื่อนร่วมรบหายไปกว่า 6,000 คนกันเลยทีเดียวและมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องนึงครับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้เขมรก็รู้สึกว่าจะหายเงียบเป็นปกติโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากับพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกันก่อนตอนนี้ครับรายงานล่าสุดนั้นสถานการณ์ก็ถือว่ายังปกติอยู่ไม่มีการพบทหารกัมพูชานั้นมายืนสอดแนมถ่ายรูปฝั่งไทยเราซึ่งกองกำลังบูรพาเองครับมีการใช้โดรนสำรวจชายแดนไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังคงมีเจ้าที่ของกัมพูชานั้นประจำจุดอยู่บริเวณเพิงพักเช่นเดิมก็เป็นเพิงพักสีฟ้านั่นแหละครับที่เขมรก็ยังประจำจุดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหมู่บ้านตรงข้ามกับบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านหนองจานเพราะว่าบรรยากาศโดยทั่วไปครับเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยไม่พบการเคลื่อนไหวหรือว่าการรวมตัวกันของมวลชนกัมพูชาแต่อย่างใดเหมือนก่อนหน้านี้แล้วประกอบกับชาวเขมรเองครับยังคงดำเนินการดำเนินชีวิตตามปกติเลยนะมีการเข้ามีการออกทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้ฝั่งไทยเราเนี่ยเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดพร้อมกับมีรายงานความเคลื่อนไหวที่อาจส่งผลต่อสถานการณ์ความมั่นคงด้วยก็เรียกว่าไว้วางใจไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะสงบก็ตามแต่เขมรทำได้ทุกอย่างโดยเฉพาะในบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วนั้นตอนนี้ความผิดปกติยังไม่มีนะครับและก็อะไรที่จะสร้างความตึงเครียดเนี่ยก็ยังไม่เห็นเลยแต่ว่าเท่าที่ทราบมาครับก็จะมีการเร่งสำรวจปักหมุดชั่วคราวบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้มาดูกันว่าเขมรจะให้ความร่วมมือกับไทยเราหรือเปล่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขมรให้ความร่วมมือแต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะครับขนาดเก็บกู้ทุ่นระเบิดเขมรยังไม่มาทำกับเราเลยจะมาเพียงแค่ถ่ายรูปมันก็เกินไปมากนะครับไม่มีการมาเก็บกู้ร่วมกันเนี่ยอันนี้เราก็ต้องยอมไม่ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดเขมรไม่ทำตามเดี๋ยวคงต้องรออัปเดตแบบเป้งๆแบบใหญ่ๆในวันที่ 17 พฤศจิกายนครับพอเราจัดทำหลักหมุดเขตแดนชั่วคราวเขมรจะมีการประท้วงมีการชุมนุมไหมก็เดี๋ยวรอชมกันแต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เราต้องพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้กับกรณีปราสาทตาควายโอ้โหรายงานนี้เป็นเรื่องราวที่มีทั้งจากฝั่งไทยและก็มีทั้งจากฝั่งเขมรครับที่เราก็เตรียมตัวทวงคืนยึดคืนปราสาทตาควายเหมือนกันซึ่งก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่2เองครับอย่างพลตรีณัฐศรีอินทร์ที่ออกมาเปิดใจว่าปราสาทตาควายนั้นต้องกลับมาเป็นของไทยเราไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามซึ่งเราเองก็จะไม่ยอมอีกต่อไปครับขึ้นอยู่กับที่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นมันต้องเป็นของไทยเราโดยก็มีการพูดถึงปราสาทตาควายอยู่ช่วงหนึ่งครับบอกว่าในกรณีที่พลตรีณัฐศรีอินทร์นั้นพูดคุยกับกัมพูชาเนี่ยเขมรก็จะรู้สึกเกรงใจนะครับเป็นเพราะรู้ว่า ถ้าเกิดคุยแล้วไม่ทำตามข้อตกลงซวยแน่นอน ซึ่งอดีตพลตรีณัฐเองครับก็เป็นผู้บัญชาการทหารพรานจัดการมาไม่รู้กี่ศพซึ่งเขมรก็คิดว่าจะใจดีเหมือนคนเก่าๆนะครับที่ผ่านมาสุดท้ายก็ปะทะกันจริงเสียชีวิตจริงและก็เราส่งศพจริงอาทิตย์เดียวเขมรก็เงียบไปเลยอันนี้เป็นคำพูดของพลตรีณัฐศรีอินทร์นะครับแล้วตอนนี้ก็ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันนั้นระหว่างการเจรจากันยืนยันชัดเจนว่าทหารสมัยนี้ไม่เหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันกินเหล้าด้วยกันมีอะไรก็หยวนกันได้แต่ว่าปัจจุบันนั้นแค่เห็นหน้าเราก็ไม่อยากคุยกับเขมรแล้วแล้วยิ่งมีประเด็นแบบนี้อีกครับคุยกันแล้วก็ไม่จบเราได้มีการยื่นคำขาดไปนะครับถ้าเกิดไม่ทำตามข้อตกลงเนี่ยก็มีเรื่องกันได้เลยส่วนคำถามที่คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้อยากทราบกันมากที่สุดครับในเรื่องของปราสาทตาควายว่าเราจะได้คืนไหมกับตกลงกันมาซึ่งเรื่องนี้ครับพลตรีณัฐศรีอินทร์ก็มีการกล่าวว่าตรงปราสาทตาควายนั้นภูมิประเทศเนี่ยเราค่อนข้างเสียเปรียบเยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปตีเอาปราสาทตาควายคืนทหารของเราก็จะอาจเสียชีวิตเป็นร้อยก็ได้ตอนนี้ถามว่าเราเสียการควบคุมไหมเราเสียการควบคุมนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สูญเสียปราสาทตาควายอันนี้เป็นสิ่งที่พลตรีณัฐศรีอินทร์พูดออกมานะครับเรายังไม่เสียปราสาทตาควายเพียงแต่ว่าเราเสียการควบคุมไว้อยู่ซึ่งวิธีการเอาคืนครับมันจะมีอยู่2วิธีวิธีแรกก็คือตีคืนมาเลยส่วนวิธีที่2เองก็อาจจะช้าหน่อยอย่างเช่นการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีไลด้าเพื่อใช้ในการพิสูจน์พื้นที่นะครับทั้งบริเวณบ้านหนองจานเอ่ยบ้านหนองยาแก้วเอ่ยเมื่อเสร็จสิ้นปั๊บเนี่ยเราก็จะดำเนินการในส่วนที่เร่งด่วนก่อนนี่คือคำนิยามของพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2ครับที่บอกว่าเรายังไม่เสียตาควายเพียงแต่เราควบคุมไม่ได้แค่นั้นเองแล้วก็ยังมั่นใจว่าถึงอย่างไรแล้วเนี่ยปราสาทตาควายก็จะกลับมาเป็นของเราอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามอันนี้เป็นสิ่งที่รองแม่ทัพภาคที่2ครับกล่าวออกมากับเรื่องของปราสาทตาควายถามว่าตอนนี้โอกาสมันยากไหมก็ค่อนข้างยากนะครับยากมากถ้าเกิดว่าเรายังไม่ตีคืนโอกาสที่เราจะได้กลับคืนมาผมคิดว่า10ปีต้องมีนะถ้าเกิดยังไม่มีการปะทะกัน10ปีอาจจะยังไม่ได้กลับคืนมาด้วยซ้ำเขมรเองก็ไม่ยอมแน่นอนนะครับดูจากสิ่งที่เขากระทำแล้วเนี่ยมันมีทั้งภาพแล้วก็คลิปออกมาครับทหารกัมพูชานั้นได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอบริเวณปราสาทตาควายนะครับพร้อมกับมีข้อความเยาะเย้ยไทยเราว่าตอนนี้เขมรก็สามารถควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายได้ทั้งหมดโดยที่ไม่มีทหารไทยอยู่ในพื้นที่เลยแล้วก็มีการอ้างว่าตอนนี้ยึดครองได้ตั้งแต่วันที่24 กรกฎาคมเลยที่ผ่านมาซึ่งปราสาทตาควายเองครับได้รับความเสียหายเพียงแค่น้อยนิดแล้วก็ยังมีภาพปรากฏออกมาด้วยครับว่ายังได้สร้างตาข่ายเพื่อดักสกัดโดรนที่อาจบินเข้ามาเหนือพื้นที่ด้วย อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทตาควายนะครับมีทั้งมุมมองของไทยเราและก็มุมมองจากฝั่งของเขมรตอนนี้รู้สึกว่าพี่น้องชาวไทยในสุรินทร์ครับจะทำกิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควายนะในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการรวมตัวกันเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าปราสาทตาควายนั้นมันเป็นของไทยเราแต่เขมรยึดไว้อยู่ก็ถือว่าย้อนแย้งเหมือนกันสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คงต้องยอมรับก่อนในช่วงนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้ปราสาทตาควายคืนในเร็ววันเพราะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขมรก็ควบคุมตัวปราสาทเอาไว้ทั้งหมดส่วนฝ่ายไทยเราเนี่ยอยู่ห่างใกล้เคียงกันไปแค่30 เมตรเท่านั้นแล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเรายังตรวจพบระเบิด PMN2 เนี่ย2ลูกในวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับลักษณะการวางก็ วางตามเส้นทางลาดตระเวนก่อนที่จะถึงฐาน 677 ประมาณ 100 เมตร คือโชคดีมากที่เราไม่เหยียบไปนะครับถ้าเกิดเหยียบไปผมเชื่อว่าเราก็มีความชอบธรรมนะในการที่จะประจันหน้ากับเขมรอีกครั้งหนึ่งเพราะเขมรนำมาวางเนี่ยเป็นเส้นทางลาดตระเวนนะครับไม่ใช่เส้นทางที่อยู่ในเขตแดนของเขมรเลยและยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่พีคในพีคครับก็คือล่าสุดคุณวัฒนานาโนมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารเองมีการเปิดยอดเขมรสูญเสียที่ผ่านมาครับในการสู้รบในห้วง5วันกลายเป็นโอ้โหยอดเนี่ยมันไม่ใช่ 2,000 ไม่ใช่ 3,000 ไม่ใช่ 4,000 ไม่ใช่ 5,000 แต่ว่ายอดทั้งหมด 6,000 คนด้วยกันที่เขมรนั้นเป็นปุ๋ยเกลื่อนป่าโอ้โห นี่ขนาดสูญเสียไป 6,000 คนย้ำอีกครั้งว่า 6,000 คนคือมันเยอะมากนะครับมันเยอะแบบน่าจะเกือบตำบลหนึ่งได้เลยถ้าเทียบกับฝั่งไทยเราเนี่ย 6,000 คนถือว่าเยอะจริงๆและผมเองก็มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับทำไมเขมรสูญเสียถึง 6,000 คนแบบนี้แต่ว่ากำลังใจเขมรทหารเขมรเนี่ยไม่ได้มีการเสียใจแต่อย่างใดเลยนะครับมีเพียงแค่การถ่ายแล้วก็ยังยั่วยุไทยเราไม่เลิกอะถ้าเกิดว่าเขาสูญเสียขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีผวามันก็ต้องมีกลัวกันบ้างแต่นี่เขมรไม่กลัวไทยเราเลยก็เป็นเรื่องที่ประหลาดใจเหมือนกันครับเขมรสูญเสียเยอะขนาดนี้หรือว่าฮุนเซนนั้นจะมีการปิดข่าวหรือเปล่าก็คงต้องรอความกระจ่างอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆทางโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการออกมาบอกแล้วนะครับว่าการทวงปราสาทตาควายนั้นต้องใช้วิธีเจรจาเท่านั้นสันติวิธีเราจะไปเปิดก่อนไม่ได้การใช้กำลังหรือว่าความรุนแรงเนี่ยมันทำไม่ได้เลยเพราะมันจบไปตั้งแต่วันหยุดยิงตั้งแต่28 กรกฎาคมแล้วซึ่งยังรวมถึงพื้นที่อื่นๆครับที่ยังไม่มีกรอบเวลาเนี่ยก็คงยังใช้การเรื่องปักปันเขตแดนและก็ให้เขมรนั้นปฏิบัติตาม4ข้อตกลงเสียก่อนอันนี้เป็นทางฝั่งรัฐบาลไทยเรานะครับที่แถลงออกมาแล้วว่าการจะเอาคืนปราสาทตาควายเราต้องใช้สันติวิธีเท่านั้นเราจะไปเปิดต่อไปรบต่อไม่ได้ก็หมายความว่า10ปีเป็นอย่างต่ำผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเขมรคงจะไม่ยอมง่ายๆเพราะล่าสุดยังมีรายงานเพิ่มเติมครับว่ามีการถอนอาวุธนะแต่ยังตึงกำลังอย่างต่อเนื่องการถอนอาวุธของเขมรคือถอนจริงๆนะครับถอนจากจุดอื่นไปเติมเดี๋ยวภูมะเขือกับตาเมือนถมซึ่งโดยเฉพาะอาวุธหนักอย่าง BM21 หรือว่ารถถังเนี่ยถอนออกไปไม่ไกลประมาณ 80 ถึง 100 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและก็มีการถอนอาวุธออกไปเพียงแค่ 15% ของทั้งหมดของในพื้นที่คือสัดส่วนถือว่าน้อยมากนะครับโดยเฉพาะกำลังเนี่ยถอนอาวุธจริงแต่กำลังยังอยู่ยังตึงกำลังเข้มตึงกำลังแน่นอยู่ซึ่งความคืบหน้าบริเวณแนวชายแดนตอนนี้นะครับเราจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพิ่มเติมแต่ว่าตลอดการที่เราเก็บกู้เนี่ยก็ยังไม่พบฝ่ายเขมรเข้ามาร่วมเก็บกู้ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ความตึงเครียดแนวชายแดนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีเพิ่มเติมมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความตึงเครียดในเรื่องการเจรจาเนี่ยรู้สึกว่าเขมรยังไม่ทำตามและเหมือนจะเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็คงต้องเฝ้าระวังกันอยู่แบบนี้เพราะเขมรถามว่าเขาถอนอาวุธหนักไป 15% เนี่ยที่เหลือยังอยู่ไหนที่เหลือก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังเต็มอยู่ในฐานเลยซึ่งเราก็มี deadline มาให้เนี่ยประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนเขมรก็ต้องถอนอาวุธหนักออกไปให้หมดแต่กำลังนั้นยังคงอยู่นะครับแล้วก็ไปเติมเดี๋ยวภูมะเขือบ้างไปเติมตามเมืองโทมบ้าง จุดที่มันมีความเสี่ยงสูงที่เขมรนั้นจะรักษาเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะตาควายเนี่ย เขมรยังไงก็ไม่ยอมอย่างที่ผมบอกไปแหละ ยังไงก็เอาคืนมายากเหลือเกิน โดยเฉพาะการเจรจาเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ พูดคุยกับเขมรไม่รู้เรื่อง คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับ ที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดัง โดยเริ่มต้นเพียง 49 ประหยัดมากกว่า 70% ครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด แบบที่ว่าครบจบในที่เดียว แต่อีกหนึ่งสิ่งครับที่รู้สึกว่าเราจะสร้างแรงกระเพื่อม และก็สร้างความอดอยากให้กับเขมรเยอะมากๆ ก็คือการปิดด่านของ